สมิงล่าพราน ประพันธ์โดย ตรัยโศก บทที่ห้า เวลานี้เลยเพลมาได้ระยะหนึ่งแล้ว สายตาของข้าพเจ้ามองเหม่อไปยังซากเสือโคร่ง หรือที่พรานมักเรียกขานกันว่า ไอ้ลาย มันยังติดอยู่กับซอกหินไม่ลอยไปไหน เพียงแต่กระเพื่อมตามแรงน้ำพัดชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น จากที่สังเกตดู ห้วยแห่งนี้มีลักษณะไม่ต่างจากแม่น้ำใหญ่ ทั้งความกว้างจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง หาดหินที่ทอดยาวลงไปสักสิบเมตร และไม่แลเห็นอะไรเลย นอกจากความเขียวของน้ำลึก อย่างที่คาดเอาไว้ แก่งหินที่รั้งซากเสือไว้ ต้องทั้งใหญ่และสูง พอๆกับมอลูกหนึ่ง อาการเป็นยังไงบ้างครับผู้กอง ไข้พอทุเลาลงบ้างไหม หมวดรงถามด้วยความเป็นห่วงข้าพเจ้ารู้สึกได้ อืม ดีขึ้นแล้ว พร้อมเดินทาง ว่าแต่เราจะไปกันต่อไหม ในฐานะหัวหน้าชุดปฏิบัติการ ผมสามารถถอดคำสั่งตามที่ผมเห็นสมควรนั่นจริงอยู่ แต่แน่นอนว่าสำหรับทหารอย่างเราภารกิจนั้นสำคัญยิ่ง แต่ที่เราเจออยู่เวลานี้ไม่ใช่ข้าศึก หรือผู้รุกรานที่มีตัวตน ทุกคนเองก็เห็นกระสุนปืนทำอะไรมันไม่ได้ ฉะนั้นครั้งนี้ผมขอให้มีการโหวตต่อให้ต้องผิดกฎ จนถูกสั่งขังผมก็จะยอมรับไว้เอง ดีกว่ามุทะลุลุยดักตั้งหน้าตั้งตาเอาแต่เรื่องภารกิจเข้าว่า แต่ลูกทีมต้องเจอกับอันตราย แบบนั้นผมก็ไม่เอา เพื่อนทหารทุกนายแลสบตากัน ฝ่ายจันทาเองก็เช่นเคย นั่งนิ่งทิ้งระยะห่างจากพวกเรา พอให้พูดคุยกันรู้เรื่อง ที่สุดหมวดรงก็หันกลับมาสนทนากับข้าพเจ้าอีกครั้ง โดยสีหน้าจริงจังกว่าเมื่อครู่ ความจริงพวกเราคิดไว้แล้วว่าผู้กองต้องพูดแบบนี้ ถึงจะไม่เคยร่วมงานกันแบบจริงจังมาก่อน แต่ความเถนตรงจริงจังกับภารกิจและรักพวกพ้องของผู้กอง พวกเราได้ยินจนชินหู ทั้งตอนที่ผู้กองขอให้ส่งตัวเองลงใต้ และตอนที่อยู่ศูนย์บัญชาการใหญ่ ถ้าให้พวกเราโหวตเรื่องนั้นเสร็จสิ้นตั้งแต่ก่อนผู้กองตื่นแล้วครับ พวกเรายังไหว เราถูกฝึกมาดี ไม่ใช่เจอผงเจอผีก็กลัวขี้หดตดหาย ถ้าใจผู้กองบอกว่าไป เราก็ไป ถ้าใจผู้กองบอกว่ากลับ เราก็กลับ เรื่องรับโทษนะผมสาบานด้วยเกียรติของทหาร จะไม่ใช่แค่ผู้กองคนเดียวแน่ที่ต้องรับผิดชอบ พวกเราเป็นลูกทีม เป็นลูกน้องของผู้กอง ตัดสินใจเอาเถอะครับ เราพร้อมตอบรับเสมอ จะว่าโล่งใจก็ใช่ที่ จะว่าลำบากใจก็ไม่ถึงขั้นนั้น ตัวเลือกของเพื่อนทหารทั้งห้าผู้มีอุตสาหะและเจตจำนงอันแน่วแน่ทำให้หัวหน้าชุดอย่างข้าพเจ้าสำเนียกได้ในทันที หากข้าพเจ้าอ่อนแอไปกว่านี้ ใช่แต่ตนที่ต้องอับอาย เพื่อนทหารที่ตกลงจะร่วมเป็นร่วมตายทั้งห้าเอง ก็จะถูกตราหน้าไปด้วย ฉะนั้น ตกลง เราจะไปต่อ เราจะทำภารกิจนี้ต่อ ข้างหน้าจะเจออะไรเราจะลุยผ่านไปให้ได้ ข้าพเจ้าบอกจากใจจริง แทนที่จะเห็นสีหน้าผิดหวังหรือลำบากใจจากคนอื่นๆ ข้าพเจ้ากลับได้รับรอยยิ้มที่เปลี่ยนไปด้วยความนับถือกลับมาแทน แต่ก่อนจะออกเดินทาง จันทา ฉันน่ะมีอะไรจะขอร้องสักหน่อย เจ้าตัวตีหน้าเซ่อทันทีที่ได้ยินเช่นนั้น ก่อนจะดึงสีหน้าให้กลับมาเป็นปกติ เผยรอยยิ้มน้อยๆ พยักหน้าตอบรับ เมื่อคืนเราต่างก็ได้เห็นกันแล้วว่าป่าแห่งนี้มีอะไรมากกว่าต้นไม้ สัตว์ร้าย หรือหญ้ามีพิษ ฉะนั้นในฐานะพรานนำทางที่พ่อของเราแนะนำให้ ทั้งฉันและก็เฒ่าจันสีต่างก็เคารพซึ่งกันและกัน ต่อแต่เนี่ยเรามีดีอะไรต้องงัดออกมาให้หมด อย่าได้หมิ่นเกียรติพ่อเราหรือฉันด้วยการกักกักเก็บความลับอะไรเอาไว้ ทุกเรื่องที่เราต้องรู้ ทุกอย่างที่เรารับมือไม่ได้ แต่เราไม่ใช่ เราเป็นพรานนำทาง ชีวิตลูกทีมของฉันฝากไว้กับฉัน และฉันจะฝากชีวิตของฉันกับคนอื่นๆไว้ที่เรา ตกลงไหม พรานหนุ่มแห่งบ้านดอนหนุ่มสาวยิ้มน้อยๆ โครงศีรษะไปมาแล้วแค่นหัวเราะ <laughs> ตกลงนาย ถ้านายต้องการแบบนั้นน่ะ ฉันก็จะทำให้ แต่ก่อนหน้านั้นต้องขอถามพวกนายก่อน อะไร ข้าพเจ้าถามกลับ ยังกลัวผีกันอยู่ไหม เงียบ ไม่มีคำตอบใดๆจากข้าพเจ้า หรือเพื่อนทหารคนอื่นๆ จันทาหัวเราะเอิ๊กอาร์กเป็นครั้งแรก ก่อนจะล้วงเอาห่อผ้าซึ่งข้าพเจ้าจำได้ ว่ากระดูกของผีสาวชบาถูกบรรจุอยู่ในนั้น การจะไปให้ถึงที่หมายตามที่นายต้องการ เราต้องพบเจอกับอะไรที่เหนือความคาดหมายอีกหลายอย่าง ผีโป่ง ผีป่าสมิงอาถรรพ์ต่างๆ มันล้วนแต่ตอบโต้ด้วยลูกปืนธรรมดาไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อต้องสู้กับผี ก็ต้องเอาผีเป็นพวก พูดเสร็จเขาก็ลุกเดินตรงไปยังกอไผ่ ยืนพิจารณาอยู่คู่ จึงตัดเอามาปล้องหนึ่ง วัดเอาจากสายตาไม่น่าเกินศอก จากนั้นกลับมานั่งที่เดิม ใช้มีดพรานค่อยๆบรรจงจักเป็นตอกได้หกเส้น ขอเวลาฉันประเดี๋ยวนะนาย ฉันต้องการสมาธิ ห้ามถาม ห้ามเอะอะไม่ว่าจะเห็นหรือได้ยินอะไร พรานหนุ่มบอกโดยไม่สนใจจะเงยหน้าขึ้นมาสบตากับพวกเรา เขาบรรจงวางตอกแต่ละเส้นทับกันไปมาเงียบๆ ข้าพเจ้าแอบสังเกตว่าปากของเขามีอาการขมุบขมิบราวกับกำลังสนทนา หรือว่าคาถาอยู่ก็มิอาจรู้ได้ จากนั้นเขาถือห่อผ้าบรรจุกระดูกของสาวชบาไว้ในมือ จ้องอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะว่าพระคาถาอะไรสักอย่างเสียงดังฟังชัด ดูดุดันน่าเกรงขาม สะอะนิโส สะอะนิสัง ทุสะนิโส ทุสะนิสัง โอมนะโมนามะมัง สะมาโส ยุตตะโส ยุทธะเอหิมานะ หิเนธาเน นามะวิกรึง คะเรเอหิจิตตัง มามะภูตา พันธานัง วิกลึงคะเล เอหิมามะอะหิเออุอุสะนะโสนะโมพุทธายะ พลันบรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไป ลมพัดหวนชนิดไม่รู้ทิศ เสียงอู้อื้อระงมรุนแรง ระคนกับเสียงกรีดหวีดร้องโหยหวน ชวนขนลุก และไร้ที่มา ราวกับว่ามันดังมาจากสถานที่อันห่างไกล ขณะเดียวกันก็เหมือนจะระงมอยู่ใกล้ๆ ดังว่าเจ้าของเสียงยืนรวบรวมอยู่กับเราก็มิปาน จันทาฉวยตอกขึ้นมาเส้นหนึ่ง จรดปลายลงบนห่อผ้า ใช้หัวแม่มือรั้งไว้ไม่ให้หลุด สิ่งที่ไม่น่าเชื่อคือตอกเส้นบางๆที่วางเรียงไว้ไม่ปลิวตามแรงลม ทั้งที่กอไผ่ทั้งกอแทบจะถูกถอนราก จันทาหาได้มีอาการตื่นเตลิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น ราวกับเขารู้อยู่แล้วว่าจะเป็นเช่นนี้ ค่อยๆใช้นิ้วมืออีกข้าง รูดไปตามตอกเส้นนั้น รัดพันมัดห่อผ้าเอาไว้จนแน่น ขณะเดียวกันปากก็ว่าคาถาไปด้วย มหาอุปคุปโต มหาอุปคุปตัง กายพันธนัง อมยิสะ พุทธังทะเถโร ธัมมังทะเถโร สังฆังทะเถโร ปะอายสุตัง อุปสอิอิมังกายพันธนัง อธิธามิ เมื่อจบวรรคของคาถาพร้อมๆกับที่ปลายตอกอีกด้าน ซึ่งเหลือสักข้อนิ้วถูกสอดลงไปใต้ปมกันไม่ให้หลุดเสร็จสิ้น สภาพอากาศที่แปรปรวนพลันหยุดลงแบบทันทีทันใด ทว่าพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ของพรานหนุ่มยังไม่เสร็จสิ้นเพียงเท่านั้น เขาหยิบตอกที่เหลือ ซึ่งวางซ้อนทับกันจนไม่หลุดร่วง นำมาทาบห่อผ้าจากด้านหลัง แล้วเริ่มว่าคาถาอีก รูป จันทากล่าวพร้อมจับปลายตอกเส้นหนึ่ง เวทนา กล่าวอีกแล้วจับปลายตอกอีกเส้น สัญญา สังขาร วิญญาณ ข้าพเจ้าเคยได้ยินสิ่งที่เขากล่าวมาคือขันธ์ห้าของมนุษย์ตามความเชื่อในพุทธศาสนา แล้วอึดใจต่อมา จันทาสูดลมหายใจเข้าจนอกขยายเริ่มสานต่อไขว้กันไปมาอย่างชำนาญพร้อมกับว่าคาถาที่ข้าพเจ้าไม่รู้จักอีกครั้งปฏิมานะพุทโธเอกัตคตานังรูปะสูยังนิมิตังอิทธิฤทธิพุทธนิมิตังกายนะมุทโธเอกัตคตานังรูปะสัญญังนิมิตังอิทธิฤทธิพุทธนิมิตังธาตุพุทโธเอกัตคตานังรูปะสูญญังนิมิตังอิทธิฤทธิพุทธนิมิตังนิพพาพุทโธเอกัตคตานังรูปะสูญญังนิมิตังอิทธิฤทธิพุทธนิมิตัง ต่อแต่นี้จงอยู่กับกู กูจะเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีมิให้ขาดตกบกพร่องอีชบาเพียงได้ยินประโยคสุดท้ายที่หลุดออกมาจากปากของจันทาซึ่งไม่ใช่อื่นใดนั่นคือนามของผีสาวที่โผล่หน้ามาทักทายพร้อมกลิ่นเน่ากลิ่นคาวเมื่อคืนนี้ข้าพเจ้ามีอันขนลุก จากนั้นแล้วก็พลันเปลี่ยนเป็นโมโห เพียงเรื่องจริงที่ว่าสาวชบาตายอนาถนั้นก็น่าสงสารพอแรงแล้วนี่พิธีกรรมที่พรานหนุ่มทำคือการบังคับเอาวิญญาณตายโหงคนนั้นมากักขังเพื่อใช้งานอีกแม้จะยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุแต่มันเป็นการกระทำแสนเลวร้ายที่ข้าพเจ้าสุดจะรับได้จ่าหารพยายามรั้งแขนข้าพเจ้าไว้แต่ไม่สำเร็จด้วยว่าเวลานี้โทสะจริตครอบงำข้าพเจ้าเอาไว้โดยสมบูรณ์การกระทำของพรานหนุ่มซึ่งเปรียบเสมือนการหมิ่นเกียรติผู้ตาย และทรมานวิญญาณคนบ้านเดียวกันเห็นเช่นนั้นใครเล่าจะอดทนไหว มันจำเป็นนายใช่ว่าฉันอยากจะทำแบบนี้แต่เราอ่ะจะเดินดุยดุยลุยป่าไปปะทะกับผีสางนางไม้โดยไร้ตัวช่วยนายไม่คิดว่ามันโง่ไปหน่อยเหรอ จันทาเอ่ยดักคอขึ้นก่อนที่ข้าพเจ้าจะจ้ำพรวดถึงตัว แต่เราไม่สงสารชบาบ้างหรือไง แค่ถูกพลากพ่อพลากลมหายใจไปก็น่าหดหู่พอแล้ว นี่เรายังกักขังหล่อนไว้ใช้งานเยี่ยงทาสอีกหรือจันทานิ่งเงียบหุบตาต่ำมองพื้นไปครู่ใหญ่ครั้นแล้วจึงเอ่ยปากเสียงอ้อมแอม ถึงเวลานายจะเข้าใจในสิ่งที่ฉันทำแต่ขอให้เชื่อใจฉันไว้ใจฉันที่ทำอยู่เนี่ยก็เพื่อความปลอดภัยของพวกนายทั้งนั้นเพราะ เพราะฉันน่ะเป็นพรานนำทางเพราะนายบอกว่าทุกชีวิตที่นายรับผิดชอบนายยกให้ฉันฝากไว้กับฉันความจริงอ่ะฉันก็ไม่อยากทำอย่างนี้ ท้ายประโยคนั้นช่างแผ่วเบาเครือและเจือไปด้วยความเศร้าจนข้าพเจ้าใจหายว่าจะว่าเป็นเพราะตาฝาดหรืออย่างไรก็ไม่มั่นใจนักจังหวะที่จันทาหันหน้าไปเก็บของข้าพเจ้ามองเห็นว่าดวงตาของพรานหนุ่มแดงเรื่อไปด้วยหยาดน้ำใสๆลูกพี่ลูกน้อง จ่าหารเอ่ยเบาๆจนข้าพเจ้าต้องหันไปมองสายตาของเขายังจ้องนิ่งจับแผ่นหลังของจันทา และฉายแววเศร้าสลดสงสาร ซึ่งข้าพเจ้าเองมิอาจเข้าใจ แม่สาวชบาน่ะ เป็นลูกพี่ลูกน้องของจันทาครับผู้กอง เขาเล่าให้ฟังเมื่อเช้านี้ แม้สิ่งที่จันทาทำอาจจะดูโหดร้ายในสายตาผู้กอง ผู้กองอาจรู้สึกจุกอก แต่ลองนึกภาพสิครับ ว่าการต้องมาเห็นลูกพี่ลูกน้องตัวเอง ที่เล่นหัวหยอกล้อกันมาตั้งแต่เด็กๆ และรักปานน้องสาวแท้ๆ กลายเป็นศพนอนทุเรศในตา ซ้ำยังต้องดึงเอาวิญญาณมาผูกเป็นหุ่นพยนต์ไว้ใช้งาน ถ้าเป็นตัวผู้กองเอง ถ้าผู้กองเป็นจันทาจะเจ็บปวดแค่ไหน อาการเสียวแปรบแล่นปราดไปทั่วทั้งตัวของข้าพเจ้าชนิดเฉียบพลัน โดยเฉพาะบริเวณกลางอกที่มีก้อนเนื้อเต้นตุบๆ หันกลับไปมองพรานหนุ่มที่เก็บข้าวของด้วยอาการเนิบช้า อะไรที่เอาใส่ย่ามแล้วก็เอาออกมาอีก บางครั้งบางทีหยิบก้อนหินก้อนดินใส่ลงไป แล้วชะงักนึกได้ล้วงเอาออกมาโยนทิ้ง เขากระทำดังคนไร้สติ สิ่งที่ผู้กองบอกแก่จันทาและเขารับปากว่าจะทำให้ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเขาทำจริง ทำเต็มที่ ทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ผิดคำพูด เขาทำเพื่อพวกเรา เขาทำเพื่อผู้กอง แม้ตัวเองจะเจ็บปวดใจเขาก็ยังทำ เพราะมันเป็นทางเดียว วิธีเดียวที่เขาคิดได้ หากได้กลับไปที่กองทัพ ผู้กองจะสั่งขังลืมผมก็ได้ ผมไม่ว่า แต่ขอให้ไต่ตองดูดีๆเถอะครับว่า รู้แบบนี้แล้ว ผู้กองยังจะโกรธเขาลงอีกเหรอ บอกตรงๆ จิตใจของจันทาเข้มแข็งกว่าผม กว่าผู้กองหรือใครในนี้ ถ้าเป็นผมอายุเท่าเขา ผมคงทำไม่ได้หรอกครับ ไม่แน่อาสติแตกร้องไห้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเห็นศพแล้วก็ได้ครับ ใครจะไปรู้ กำลังที่ข้าพเจ้าจะเข้าไปปลอบใจหรือขอโทษ ก็ยังมิอาจรู้ใจตน จันทาลุกขึ้นยืดตัว คล้องหูย่ามข้ามไหล่ในท่าสะพายแล่ง กระชับปืนในมือนั่น กล่าวโดยไม่หันกลับมามอง ไปกันเถอะนาย ถึงจะใกล้บ่ายแต่ฉันจะพาไปอีกทาง ถ้าไหวเดินกันรวดเดียวก่อนค่ำคงถึงที่นั่น ที่ที่เราจะพักหุบใบบัว มีคนรอพบอยู่ ว่าแล้วเขาก็เดินนำทหารกล้าทั้งหลาย อ้อมหลังตะแบกใหญ่ ลัดเลาะกลับไปทางดอนหินปูน แต่ก่อนจะถึงสักสี่ห้าเส้น ก็เบี่ยงขวาไต่ขึ้นไปตามหน้าผาย่อมๆ ที่ไม่ค่อยชันเท่าใดนัก ตลอดเวลาเขาไม่สนทนาหรือสื่อสารใดๆเลย ข้าพเจ้าเองก็ละอายใจเกินกว่าจะชวนคุย ครั้งแล้วเมื่อปีนขึ้นมาถึงที่ราบตอนบน จันทาชี้มือไปยังทิศตะวันตก ซึ่งเวลานี้ดวงตะวันแผ่แสงเหลื่อมไปยังทิศนั้นจนแสบผิวหนัง พ้นดงไผ่ตรงนั้นไปสักสองสามกิโลก็ถึงแล้วละนายหุบใบบัว หุบที่ฉันช่วยพี่ชายออกมาจากคมเขี้ยวสมิง แล้วเราจะไม่เจอกับอะไรที่มันร้ายกาจเหมือนเมื่อคืนอีกเหรอจันทาถ้าเลือกไปพักที่นั่น ข้าพเจ้าตั้งกระทู้ดูเหมือนเวลานี้ความเหนื่อยล้าจากการที่ต่างคนต่างแบกสัมภาระปืนผาย่อมๆด้วยมือเปล่า จะทำให้ลืมเรื่องก่อนหน้าไปสนิท ไอ้เจอน่ะเจอแน่นายไม่ว่าจะพักตรงไหนก็ต้องเจอลองมันคาดโทษหมายหัวว่าถ้าไม่กลับออกไปมันเอาเราแน่ๆต่อให้ขุดรูอยู่เราก็ต้องเจอแต่ที่นั่นน่ะเป็นที่ที่สำหรับการพักผ่อนของเราในคืนนี้เพราะเวลาเรามีจำกัดและไข้ของนายก็ยังไม่หายดี อ้อแล้วก็อีกอย่างนะหวังพึ่งอยู่พึ่งยาที่เอาติดตัวมาเลยนาย มันไม่ใช่ไข้ธรรมดายาฝรั่งพวกนั้นน่ะรักษาไม่ได้แค่ทำให้ทุเลายังไม่เฉียดเลยด้วยซ้ำ จันทาบอกหน้านิ่งปนหอบน้อยๆใช้หลังมือปาดเหงื่อทว่าเขาก้าวเท้าออกไปเพียงก้าวเดียวก็หยุดกึก นิ่งแล้วแสดงท่าทีปานกำลังตั้งใจฟังสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่ ถ้าไม่ดีแล้วล่ะนายเราถูกมองอยู่ระวังตัวให้ดีนะ ใครมอง ขาดคำของจ่าศักดิ์คณะของเราต่างก็สะดุ้งโหยงหมอบราบลงกับพื้นพยายามทำตัวต่ำเตี้ยติดดินให้มากที่สุดสาเหตุเป็นเพราะอยู่ดีๆเสียงปืนก็แผดลั่นมาจากดงไผ่ที่พรานหนุ่มชี้ให้ดูเมื่อครู่นัดแรกยังพอว่านัดที่สองที่สามตามมาเรื่อยๆแวบหนึ่งข้าพเจ้ารู้สึกถึงไอร้อนที่แหวกอากาศผ่านเหนือศีรษะไปไม่กี่มากน้อยถัดจากการยิงใส่ก็เป็นเสียงเอะอะดังมาจากทิศทางเดียวกันด้วยว่าถูกฝึกมาอย่างดีแม้จะอยู่ในท่าทางสุดจะไม่เอื้ออำนวยข้าพเจ้าและเพื่อนทหารต่างสามารถกระชับปืนพร้อมเล็งไปตามพุ่มทึบจ้องเขม็งผ่านศูนย์ปืนหาตัวผู้ที่จู่ๆก็ยิงใส่โดยไม่ถามสัญชาตญาณบอกชัดเจนว่าเป็นศัตรูและต้องไม่ใช่คนไทยมันต้องเป็นพวกทหารฝ่ายตรงข้ามที่รุกล้ำข้ามเขตเข้ามาแล้วเป็นแน่ เสร็จกูละมึงหมวดกิติขบกรามแน่นสายตาและรอยยิ้มของเขาชี้ชัดว่าเจอศัตรูแล้วเสี้ยววินาทีก่อนที่จะเหนี่ยวไกนั่นเองจันทาพรานหนุ่มตวาดห้ามเอาไว้เสียก่อน อย่าพึ่งนายมันมีอะไรแปลกๆแปลกหาอะไรอีกละจันทามันยิงใส่เรามันเป็นทหารฝั่งนู้นมันลุกลานติดแดนเราฉันเป็นทหารถูกฝึกมาก็ต้องเพื่อการนี้ ยิงพวกมันทิ้งไปให้สิ้นเรื่องสิ้นราวจะมีอะไรแปลกอีก หมวดกิติตวาดกลับหน้าดำหน้าแดงนิ้วสอดเข้ากรงไกลทว่ายังไม่รั้งเข้าหาตัวแสดงว่าเขาเองก็รอฟังเหตุผลดีๆสักข้อจากปากของจันทาเช่นเดียวกับข้าพเจ้า เพราะวินาทีเดียวกันกับที่หมวดกิติสบถเมื่อคราวแรกข้าพเจ้าเองก็แลเห็นเงาวูบไหววิ่งพล่านของคนกลุ่มหนึ่งเบื้องหลังความทึบของกอไผ่นั้น พวกนั้นน่ะกำลังถกกันนายถกกันว่าเราเป็นคนหรือผี ผีบ้านโคตรเง่าสักหลาดมันสิจะออกมาเดินตากแดดเล่นแบบนี้ คราวนี้เป็นจ่าศักดิ์ที่สบถด่าลิ้นยังไม่ทันเข้าปากจันทาก็ตะโกนออกไปพวกเราเหล่าหกกองทัพบกทั้งหกหันไปมองเขาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายหนึ่งคืออยากถามว่ามึงจะคุยกับมันทำไมสองคือมึงคุยอะไรกับมันผ่านหนุ่มแห่งบ้านดอนนมสาวพูดร่ายยาวเร็วปือสุดเสียงคอเป็นเอ็นเขาหยุดนิ่งรอฟังว่าฝ่ายนู้นจะว่าอย่างไรกลับมานับว่าตัวจันทาเองก็ไม่ประมาท เพราะเขาค่อยๆขยับกายวาดปากกระบอกปืนไปข้างหน้าเช่นกันครู่เดียวเท่านั้นฝ่ายนู้นก็ตะโกนกลับมาจันทาเองก็ตะโกนตอบกลับไปอีก มันว่าอะไรจันทา พวกนั้นถามว่าพวกเราเป็นทหารไทยใช่ไหมฉันบอกว่าใช่พวกนั้นว่าจะยอมวางอาวุธแต่ขอให้ช่วยพวกเขาด้วย ข้าพเจ้าแลสบตากับเพื่อนทหารเพื่อขอความเห็นทันทีนั้นไม่รู้ลูกบ้าอะไรเข้าสิงพรานหนุ่มของพวกเรา เขาลุกขึ้นยืนพรวดพลาดซ้ำยังขอนอาวุธในท่าที่ไม่ว่าจะเร็วขนาดไหนก็ตวัดขึ้นมาหยิงไม่ทัน ข้าพเจ้าเสียวท้องน้อยวาบ วาดภาพในสมองล่วงหน้าแล้วว่าร่างของเขาคงพรุนเป็นรังผึ้งแต่แล้ว ผู้กองดูนั่น หมวดรงสกิดให้ข้าพเจ้ามองข้ามเนินราบที่เราหมอบอยู่นั่นเองจึงได้เข้าใจทุกอย่างชายฉกรรจ์สี่คนซึ่งเครื่องแต่งกายบอกชัดว่าเป็นนักรบของกองทัพเพื่อนบ้านเดินกระปกกระเปี้ยเพลียแรงออกมาจากแนวป่าไผ่พร้อมชูมือทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะเป็นการแสดงออกโดยในว่าไม่คิดต่อสู้ บางคนถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงกับพื้นจนเพื่อนต้องหิ้วปีกและสภาพแต่ละคนแสนจะโทรมจนไม่รู้จะหาคำใดมาเปรียบปานว่าพวกเขาคลุกดินคลุกฝุ่นไม่ก็ทำตัวเป็นตุ่นมุดรูหนีอะไรมายิ่งสีหน้าที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่า ทั้งหวาดผวาและคนดีใจปะปนกันไปนั้นยิ่งน่าฉงนใครคนหนึ่งในนั้นพูดเสียงแหบพร่าที่น่าประหลาดใจคือ เขาพูดไทยได้ชัดสำเนียงไม่มีผิดเพี้ยน ช่วยพวกเราด้วยช่วยพวกเราทีเมื่อเห็นว่านอกจากจันทาแล้วคนอื่นๆอย่างนิ่งและชี้ปลายกระบอกปืนเข้าหาพวกตนทหารเขมรกลุ่มนั้นจึงแสดงเจตนาว่าพวกเรายอมแพ้แล้วพวกเราต้องการความช่วยเหลือให้ชัดเจนขึ้นด้วยการปลดอาวุธและสัมภาระโยนทิ้งพร้อมนั่งคุกเข่าและกล่าวคำเดิมช่วยพวกเราทีทหารเขมรคนเดิมพูดอีกคราวนี้เสียงของเขาแสดงชัดเจนว่าอ่อนแรงเต็มที นิ่งกันอยู่พักใหญ่ฝ่ายนั้นก็นั่งก้มหน้านิ่งแสดงท่าทีสีโรราบฝ่ายเราเองก็ยังคงนอนและยืนนิ่งทันทีที่ได้รับสัญญาณจากข้าพเจ้าจ่าศักดิ์และจ่าอเนกลุกพรวดไต่ตามความลาดชันเล็กน้อยลงไปหาทหารกลุ่มนั้นหลังจากค้นตัวและจัดการยึดอาวุธไว้เรียบร้อยจึงส่งสัญญาณกลับมา จันทาเป็นคนแรกที่เหย่าลงไปข้าพเจ้าและคนอื่นๆที่เหลือตามไปที่หลังและยังคงกระชับปืนเตรียมพร้อมเพื่อสถานการณ์ที่อาจพลิกผันแต่แล้วพวกเราต่างก็ต้องพากันตกใจเพราะคนที่ทำเหตุการณ์ซึ่งดูจะเป็นไปในทางที่สงบระดับหนึ่งวุ่นวายขึ้นกลับเป็นจันทาคนของเราเสียเองเขาตรงเข้าไปหาใครคนหนึ่งในกลุ่มทหารเขมรสี่คนซึ่งข้าพเจ้าจำได้ว่าทหารนายนั้นพูดไทยได้กระชากคอเสื้อรั้งให้ยืนขึ้นแล้วตวาดถามดังลั่นอาการสั่นไปทั้งตัวของเขาบอกให้รู้ว่ากำลังโมโหจัด มึงมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงมึงกลายเป็นพวกเดียวกับทหารเขมรได้ยังไงมึงทำกับพี่กูแบบนั้นได้ยังไง ขาดคำที่ตวาดถามคอเป็นเอ็นพรานหนุ่มของเราก็ประเคนทุกอย่างในร่างกายที่ใช้เป็นอาวุธได้ใส่ทหารเขมรคนนั้นจนถึงกับสุดและดูเหมือนยังไม่สาแก่ใจหลายพลักที่เขากระทืบซ้ำลงไปชนิดสุดเท้าสุดแรงหากไม่ได้จ่าศักดิ์พุ่งเข้าไปห้ามไว้ความตายคงเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายที่ทหารเขมรนายนั้นจะได้รับ เพราะพรานหนุ่มจอมสุขุมซึ่งอยู่ในอาการเกลี้ยกล่อมชักมีดผ่านออกมาหมายจะเสียบให้มิดด้าม เวลานี้ข้าพเจ้านึกประหลาดใจกับอาการของจันทาจากเด็กหนุ่มผู้เชี่ยวชาญวิถีพรานชำนาญวิถีป่าและเงียบขรึมมาโดยตลอดไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ใดๆกลับเปลี่ยนไปราวกับคนบ้าอาละวาดทุบตีและพร้อมจะฆ่าทหารเพื่อนบ้านตรงหน้าได้อย่างไม่ต้องสงสัย เฮ้ย เป็นอะไรไปวะจันทาอยู่ๆเกิดบ้าเลือดจะไปฆ่าเขาเนี่ยจริงอยู่พวกนี้ยิงใส่เราก่อนแต่ในเมื่อพวกมันยอมแพ้ทหารอย่างเราถือว่ากฎการปะทะสิ้นสุดแล้วเอ็งจะมาลักชาติเดือดดาลอะไรขนาดนั้นวะ จ่าอเนกพุ่งตัวเข้าไปขวางเอามือยันหน้าอกจันทาเอาไว้อีกแรง เพราะมันจันทาหายใจฟืดฟาดตวาดด้วยความโกรธเพราะมันนี่แหละนายพี่จันดีจึงเกือบตายเพราะมันพี่ชายของฉันจึงกลายเป็นคนพิการหากินอย่างพายไม่ได้อีกตลอดชีวิตเพราะมันเพราะไอ้เพื่อนชั่วไอ้อ่องคนนี้สิ้นสุดประโยคนั้นจันทาก็หลุดจากพันธนาการของจ่าทั้งสองตรงเข้าเตะเสยปลายคางของทหารเขมรนายนั้นเข้าเต็มข้อเสียดังพลักอาการกึ่งนั่งกึ่งนอนเพราะพยายามยันกายลุกขึ้นนั้นทำให้ประสิทธิภาพของลูกเตะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวี ทหารเขมรนายนั้นซึ่งจันทาบอกด้วยอารมณ์โกรธเกรี้ยวว่าชื่ออ่องหลับกลางอากาศนอนสลบนิ่งไม่ไหวติงแขนขาเกร็งไปในบัดดลข้าพเจ้ามั่นใจในกำลังวังชาของสองจ่าว่าแข็งแรงไม่น้อยแต่ชั่ววินาทีนั้นทั้งคู่กลับถูกสลัดจนกระเด็นเหตุการณ์กลับเข้าสู่ความโกลาหลอีกครั้งมีดในมือจันทาถูกเงื้อขึ้นจนสุดและพุ่งแหวกอากาศลงมาด้วยความรวดเร็วแต่ยังไม่เร็วไปกว่าข้าพเจ้าที่ตั้งท่ารออยู่ก่อนแล้วข้าพเจ้าพุ่งตัวเข้าสอดแขนเข้าใต้รักแร้ ขวามือกำเสื้อตรงไหล่ซ้ายของพรานหนุ่มเอาไว้จนแน่นและเสี้ยววินาทีต่อมาก็เสือกเท้าขวาใช้เข่าดันพับในขาสองข้างของเขาบิดเอวโถมแรงกึ่งทุ่มกึ่งผลักจนจันทาเสียหลักหงายหลังกระแทกพื้นนั่นยังไม่พอสำหรับการหยุดยั้งคู่ต่อสู้ในหลักสูตรที่ถูกฝึกมาข้าพเจ้าใช้เข่าซ้ายกดแขนขวาของเขาเอาไว้เข่าขวาบดกดหน้าอกพร้อมกระชากปืนพกจากซองหนังข้างเอวปลดเซฟเป็นการขู่จ่อหน้าผากเพื่อเตือนว่าควรหยุดคลั่งได้แล้ว มันอะไรกันนักหนาจันทาเราไปโกรธอะไรเขาขนาดนั้นหากฉันจำไม่ผิดเขาเป็นเพื่อนของพี่ชายเราไม่ใช่หรือไง ใช่นาย จันทาตวาดกลับไร้ซึ่งความกริ่งเกรงตะปากกระบอกปืนที่จ่อหน้าผากอยู่ มันเป็นเพื่อนของพี่จันดีมันเป็นเพื่อนชั่วที่ล่อลวงพี่ชายฉันไปเป็นเครื่องสังเวยให้พญาสมิงนั่นเพื่อที่มันจะได้อำนาจ อำนาจที่คนขี้คลอกอย่างมันไร้ความสามารถและก็ปัญญาจะมีได้ พลันความทรงจำของข้าพเจ้าก็ผุดคำพูดของเฒ่าจันสีเมื่อครั้งพาจันทามาแนะนำตัว สองคนพากันเข้าป่าเสือขบไม่ใช่เวลาอันสมควร และเมื่อเอามาผนวกเข้ากับคำพูดของจันทาเมื่อครู่ก็ต้องใจหาย นี่เราจะบอกว่า หรือว่า ใช่นายใช่อย่างที่นายคิดนั่นแหละไอ้อ่องอ่ะมันทำร้ายพี่ชายฉันแล้วทิ้งไว้เป็นเครื่องสังเวยคนสันดานแบบเนี้ยถ้าเป็นนายนายจะไว้ชีวิตมันไหม